คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
มาครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเหมือนเดิมครับในเกม Lucky Neko ครับผม ไม่ได้เจอกันสองวันเป็นไงบ้างฮะคิดถึงกันไหมครับผมไม่ได้ลงคลิปสองวันเลย ถ่ายแล้วฮะแต่ว่าไม่ได้เลยครับ ถ่ายถ่ายหลายคลิปมากแต่ไม่ได้สักคลิปเลย ไม่ได้ยอดตามที่ตั้งไว้ตลอดเลยเสียฮะเจ๊งทุกทุกคลิปเลยฮะ ไม่รู้คลิปนี้จะได้หรือเปล่านะ สองวันแล้วไม่ได้ลงคลิปไม่รู้ทุกคนจะกลับมาดูอีกไหม ไปฮะสามร้อย สามร้อยไปฮะ ซื้อ free spin สามร้อยไปฮะ มา ไปดอกแรกกันมาฮะสามบาทเยโดจ่าย จ่ายหน่อยนะ รอบนี้ขอให้ได้นะ เออเออร้อยยี่ไปดิ แล้วไหลฮะคูณแปดไปดิ ไหลอีกครับ A เต็มกระดานอย่างนี้ร้อยหกสิบครับผม ไปเนี่ยไปต่อฮะ สองร้อยแปดสิบไปแล้วฮะใกล้จะถึง ทุนที่เราซื้อแล้วครับสามร้อย และคูณสิบสี่อย่างนี้หกสิบสามบาท หลุดทุนแล้วมาฮะห้าไม้สุดท้ายคือกำไรแล้วดูไหลครับร้อยห้าสิบไปอีก โอ้โหไหลโคตรดีฮะ สองร้อยสี่สิบห้าบาทฮะ เยโดแล้วไหลทุกรอบครับแตกทุกรอบนะแตกนิดแตกหน่อยแต่ก็แตกเรื่อยๆครับ โอ้ยเงียบ ทำไมเงียบจังอย่างเงียบดิ คูณยี่สิบสองไว้แล้วนะขอนะไม้สุดท้ายหนักๆเลยฮะ ขอไหลหน่อยตัวเอมาไม่มาแต่มาซูชิแทนวายมาอีกฮะแล้วดูไหลครับ ไม่ไม่มาฮะโอ้โหแล้วเอขาดตัวเดียว เจ็ดร้อยเป็นไงล่ะเท่าตัวฮะซื้อไปสามร้อยได้มาเจ็ดร้อยได้มาเท่าตัวเลยฮะ ไป ไปกันต่อฮะเบ็ดสี่สิบเลยฮะเอ้ยเบ็ดสามสิบเลยฮะ จะ อือแต่ว่าซื้อไม่ได้นี่ว่าเบ็ดสามสิบมันสามสองพันกว่าปะ ไม่แน่ใจว่ากี่บาทเดี๋ยวลองดู โอ้โห ไหลดีด้วยเบ็ดสามสิบไหลดีด้วยฮะแล้วดูฮะไหลไหลไม่หยุด สองพันห้าไอ้สองพันสองร้อย สองพันสองร้อยซื้อเจ็ดร้อยไปแทนแล้วกันหมับเข้าให้แล้วได้ห้าหมุนด้วยเอ้ยแล้วได้ ห้าฟีเจอร์ด้วย โดหมุนสิบสองไปดิ ไปครับ ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบมาไม้นี้ เพลงโคตรมันนะ เพื่อนเพื่อนอ๋อยังยัง เงียบจังเลยสี่ไม้แล้วนะเงียบจังเลย มาดิคูณสิบสี่ไปดิร้อยหกสิบแปดฮะแล้วไหลอีกแล้วฮะแปดสี่แล้ววายมาอย่างนี้อือหือดอกเดียวสามร้อยและ เอ มาอีกครับ โอ้โหแล้วดูสิบ มาอีกแล้วครับสาลาย คิวโอ้แล้วอย่าบอกฟรีในฟรีนะ อย่าบอกมาจริงๆด้วยฮะ โอ้โห สิบเจ็ดหมุนเข้าไปแล้วครับ ฟีเจอร์ในฟีเจอร์บ้าไปแล้วทีนี้กำไรเละเทะแน่ฮะอือหือแล้วละเคมาอย่างนี้ไหลดีแน่ ไม่ไหลเฉยเลย โอ้โหดูซูชิดิซูชิสาหร่ายนิดเดียว เอ้ยได้ฟรีอย่างนี้อ๋อได้ฟรีนึกว่ามันจะไม่จ่ายให้นะแล้วไหลด้วยครับ คิว ขาดตัวเดียว อืมใบพัดมาคูณสิบแปดไปดี เอไปดี โอ้โหนี่คือกำไรแล้วนะกำไรเท่าตัวเกือบจะเท่าตัวแล้วนะนิดเดียวก็เท่าตัวแล้วนะ ไปฮะจะเอากำไรกี่เท่าฮะ อีกสิบหมุนสุดท้ายแต่จ่ายไม่ค่อยดีเลยว่ะ <laughs> คูณยี่สิบหกไปดิโอ้โหได้ตั้งสามสิบเก้าบาทใครจะไปใช้หมดเนี่ยสามสิบเก้าบาทมาแล้วครับ เต็มกระดานอย่างนี้ฮะ เกือบจะเต็มกระดานฮะสามร้อยหกสิบสี่บาทครับผม ทำมันเล่นนะดอกนี้หนักอยู่เหมือนกันนะ สามร้อยหกสิบสี่บาท ไอซ่า อื้อหือนิดเดียว แล้วมาอย่างนี้ฮะเก้าร้อยสามสิบไปดิ ไหลอีกฮะ โอ้โหดอกเดียวเก้าร้อยกว่าฮะ พันยี่สิบหกบาทครับผม อือหืออย่างนี้ ขออีกได้ไหม โซเฮิร์ต โซเฮิร์ตโซเฮิร์ต สามสิบสองโอ้โห ขาสาลายนิดเดียวฮะ บ้าไปแล้ว ดอกนี้ฮะเต็มเต็ม สองร้อยนี่ขนาด อือหือวายมาอีกอือหือภาคไม่ทันเลยทีเดียวเชียว ภาคไม่ทันเลย <laughs> สี่ร้อยเจ็ดสิบหกโอ้โหสามพันสี่แล้วอ่ะทุกคน อืมน่าจะไม่จ่ายแล้วนะดอกสุดท้ายรอลุ้นว่ามันจะจ่ายให้อีกสักนิดไหมไม่จ่ายแล้วดูตัวคูณมาเกือบห้าสิบบ้าไปแล้ว โอ้โห โอเคฮะกำไรหน่อๆฮะ กำไรไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าฮะหมุนเบ็ดสี่ร้อยไปเลยฮะ หมุนสักสิบรอบ อือหืออือหือโอ้โห นึกว่าจะไม่จ่ายให้แล้วมาจ่ายให้อย่างนี้ สองพันสี่ไปดิ แล้วกูลดแรงจัดไปฮะ ร้อยยี่ไปดิ สองร้อยสี่มาแล้วฮะแล้วโอ้โหขาดสิบตัวเดียวฮะโอ้โห bet สี่ร้อยนะ bet สี่ร้อยจ่ายสองร้อยจ่ายยี่สิบอย่างนี้ไม่เอานะแปดสิบอย่างนี้ก็ไม่เอานะขอไหลๆหนักๆหน่อย แปดสิบอย่างนี้ก็ไม่เอาร้อยยี่ไม่เอา เออหกร้อยอย่างนี้โอเค เออแล้ววายมาอย่างนี้ไม่ไม่ได้ไงวะ วายมาขนาดนี้ไม่ได้ได้ไงวะ bet สี่ร้อยโอ้โห ครึ่งกระดานไม่ได้สองพันดอกนี้ เป็นไงล่ะ สองพันกลมๆเลยดอกเมื่อกี้หมับเขาให้โอ้โห bet สี่ร้อยนะครับครับ เต็มกระดานแล้วคูณสี่ไปดิพันสี่สิบบาทโอ้โหเกือบเกือบจะไหลฮะ กินเยอะแต่ก็จ่ายหนักนะ กินไปหลายไม้แต่มันก็จ่ายหนักนะ วายฮะ ไหลไม่ไหลว่ะ โอ้โหนึกว่าคิวจะลง เจมาอย่างนี้เต็มกระดานพร้อมใบพัดคูณหกไปดิพันเก้าครับ แล้วไหลอีก ไหลไปอีกสามพันไปแล้วสามพันกลมๆฮะ สามพันสองร้อยสี่สิบไปแล้วไหลไปอีกคูณหกไปเก้าพันหกฮะ เย็ดโด ไหลไปอีกโอ้โหพันสี่ โหดอกเดียวหมื่นสี่ครับผม ดอกเดียวหมื่นสี่ไปแล้วอะ บ้าไปแล้ว bet สี่ร้อยแล้วไหลมาอีกครับพันสี่พันสาม โอ้โหตื่นเต้นไม่ไหวครับหมื่นเก้ามาแล้วอะ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
นี่เสียงเด็ดวัด ท่องเบาๆไป หมุนยาวๆครับกำไรหนักขนาดนี้หมุนยาวๆนี่ หมุนจนกว่าจะเบื่อกันไปข้างหนึ่ง แต่ไม่ค่อยจะโอ้โหกำลังจะบอกไม่ค่อยจ่ายแต่ก็มาคูณสองไปอีกครับพันหกฮะแล้วมาให้อีกครับอืมเก้าพันหกไปดิ มาเต็มกระดานอย่างนี้มับเขาเอ้าทำไมจ่ายน้อยจัง เออสี่ร้อยแปดทำไมจ่ายน้อยจังโอ้โหแล้วขาดตัวเจตัวเดียวฮะ หมื่นสอง พันห้าร้อยยี่สิบไปดิ โอ้โหซูชิคูณสองมาอย่างนี้พันเก้า เคตัวนี้ไม่ลงมาให้วะ เฮ้ยนิดเดียว ไปฮะ หมุนยาวๆใบพัดลงมาอย่างนี้คูณสองมาอีกนะเป็นไงล่ะสองพันสี่ร้อยไปดิ เป็นไงดิ นี่ดูดิสามหมื่นสามไปแล้วครับ อือหือซูชิ เจ็ดพันสองฮะดอกนี้ ไม่มีตัวคูณถ้ามีตัวคูณเหยียบแสนนะ โอ้โห เจ็ดพันห้าครับบ้าไปแล้วไปกันต่อ ถ้าเหลือสี่หมื่นถ้วนไม่ไม่ไม่หมุนละ ถ้าเหลือสี่หมื่นถ้วนไม่หมุนละเลิกฮะ มาอีกครับ วายมาอีกฮะ อือหือนึกว่าใบพัด ไม่วายไม่วายอยู่แต่ก็ไม่ถึงวะ อือหือซูชิคูณสองไปดีพันแปด ว้าว พันแปดไปดีไปฮะ ห้าหมื่นไปเลย ห้าหมื่นกันไปเลยฮะ เอ้ยทำไมผมบอกห้าหมื่นไม่จ่ายให้เลยวะ เออจ่ายให้หน่อยเหลือสี่หมื่นเลิกนะทุกคน เหลือสี่หมื่นเลิกนะทุกคนเหลือสี่โอ้ยหมุนได้รอบเดียว โอ้ยน่าจะจบกันแค่นี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนนะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้หรือว่า อาจจะเจอกันวันละครั้งหรือไม่ก็สองครั้งบางทีก็อาจจะมีเว้นวันกันบ้างนะครับผมสวัสดีครับ